พวกคุณรู้ไหมว่าอะไรทำให้เกิดโลกร้อน
อะไรอ่ะควันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อะไร
หมีต่างหากที่เป็นตัวการทำให้โลกร้อนเพราะว่าหมีขั้วโลก
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลผีผีอย่าเพิ่งผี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 เวลาเปิดตู้เสื้อผ้าเปิดดังเปิดเบา
เปิดเบาๆสิเพราะชุดนอนอยู่
เปิดเบาๆสิเพราะชุดนอนอยู่
โอ้ชิบหายแล้วมันรู้ดีไป วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมเปิดตู้เย็นนะครับล้มเลยครับ
จะผลักเรา
ซุปไก่สกัดครับ
เออ
เฮ้ย นี่กูมีมุก มีปู่กับหลานเว้ยคุยกันเว้ยหลานบอกปู่ว่าปู่โทรศัพท์มีไลน์ไหมครับปู่ก็ตอบว่าปู่ไม่มีไลน์ปู่ชอบแบบเรียบๆ
ชิบหายแดกแม่ง ฮันแน่
กูอุตส่าห์ยืนอยู่ในการแล้วไอ้เหี้ยอะไร มีคู่รักสองคู่หนึ่งเว้ยทะเลาะกันเว้ย
เออ
ผู้ชายพูดว่าเราเลิกกันเถอะผมรู้ว่าคุณรักผมน้อยลงแล้วผู้หญิงก็ตอบว่าฉันไม่เลิกกับคุณฉันรักคุณน้อยลงตรงไหนผู้ชายตอบว่าเดือนก่อนเนี่ยคุณรักแค่ผม31วันเดือนนี้คุณรักแค่ผมแค่30วันเอง
คุณรักผมไม่เท่าเดิม
หยุดเดี๋ยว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 ฟังก่อนฟัง
ผี
อ่ะพูดมาตำรวจทำไม
มานี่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 ตำรวจอะตำแหน่งไหนทำงานหนักที่สุด
ตำแหน่งที่ทำงานหนักที่สุด
ใช่
ผู้บัญชาการโอเคผมตอบถูกผมจับคุณเลย
ไม่ใช่ตำแหน่งจ่าครับจะทำทุกอย่างให้เธอ
ไปเชิญ ไปไหนหนีไปไหน มาอยู่กับผม
จ่ายอมแล้ว
มาอยู่กับผมเดี๋ยวนี้
เอ้ยเดี๋ยวที่ใจเย็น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  นี่ผมมีอะไรถามคุณ
ว่าไงว่าไง
ไอโฟนมันราคา32,000ใช่ปะ
เฮ้ยมันมีตั้งแต่25,000ถึง40,000
iPad ราคาเท่าไหร่นะ
ยัง iPad ผมจำไม่ได้ประมาณ 3,000ถึง 40,000กว่า
จะถูกยังไงให้หญิงฟัง
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันมีราคาแล้วมันประเมินราคาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ที่คุณบอกมาคือมันประเมินค่าได้ส่วน I love you อ่ะมันประเมินค่าไม่ได้นะครับ
ไปไหน พูดเสร็จแล้วมุกเสร็จกลับมาให้ข้าก่อน
จุกกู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 จุก
อย่าจุก
กูจุก น่ากลัวคือโคลาน่าส่วนน่ารักก็คือเธอ
อยู่ตรงไหนกันนะ
แหมเดี๋ยวก่อนดิ เอ้ยออกไปได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไปได้ออกไปได้
โคโรนาไวรัสคิดถึงนะมาหาหน่อย
เอาเพชรมึงโดนกูเกี่ยวด้วยสัส
คิดถึงนะมาหาหน่อย
คุณผีผมมีคำถามจะถามคุณครับ
ยังไม่เจอเลย
ว่าไงครับ
ผมจะถามว่าจันอะไรไม่ได้อยู่ฝ่ายจัดซื้อ
จันอะไรไม่ได้อยู่ฝ่ายจะซื้อจันอะไรอ่ะ
จันจะรู้ ปะล่ะ
เออเดี๋ยว เอาจะรู้ปะล่ะเหรอ
นั่นมันฉันจะรู้ปะล่ะ รถโตโยต้ารุ่นไหนคันเล็กที่สุด
คันเล็กที่สุด
โตโยต้าโคโรล่า
ผิดโตโยต้าอันตีด
ผิดโตโยต้าอัลติส
คุณรู้ไหมครับถ้าเกิดนักฟุตบอลเนี่ยโดนใบแดงเนี่ยเขาจะโดนอะไร
ไม่รู้
ไปเป็นทหารไงครับ
โดนออกจาก
ครับถูกครับ
มาแล้ว
วันก่อนครับผมไปร้านอาหารนะครับเจอเมนูหนึ่งทำให้ผมเวียนหัวเลยครับ
เมนูอะไรครับ
ข้าวขาหมุนครับ
ไอสัตว์ได้มาเข้าขาหมู
โอ้
ขาหมุน
อย่า
สวัสดีครับ
ว่าไงคะ
ปลาโลมาสีอะไรครับ
มีอะไรมาถามไหมฟาโลมา ฟาโลมาเหรอโลมาสีชมพูค่ะเพราะว่าเขามองไปทางไหนตอนนี้ก็มีแต่สีชมพู ไปแล้ว
สวัสดีครับ
เจอเด็กแล้วนะครับ
ผมมีอะไรจะบอกครับ
ว่าอะไรครับ
มันลืมไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ผมเป็นไข้ครับ
แล้วยังไงคะ
ค่ายไหนอะ
แล้วผมไปหาหมอครับหมอก็สวยมากเลยครับผมก็ตอบหมอไปว่าผมเป็นไข้ที่ชนครับคนที่ใช่ครับ
โอ
อุ้ย้รู้ได้
โอเคครับก็จบแค่นี้กันดีกว่านะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ